สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง สูตรหวย Kbor Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็ มีสูตรดีๆนะครับ มานำเสนอให้ เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ เพื่อนๆที่รับชมแล้วนะครับ ก็ฝาก กด like กดติดตามกดแชร์นะครับ เป็นสูตรมาครบ 3 ตัวบนนะครับ สถิติของสูตรนะครับก็เดินอยู่ที่ 11 งวดนะครับ จะเดินต่อเป็นงวดที่ 12 หรือเปล่านะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่ นำเสนอในงวดแรกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะ ทวนสถิตินะครับ แล้วก็ ไปคำนวณ 3 งวด ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูที่งวดแรกกันก่อนนะครับ งวดแรกนะครับสูตรนะครับ คำนวณนะครับก็จะเด่นอยู่ที่ 2 3 6 8 0 1 นะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับออก 2 8 6 นะครับ ก็เข้ากับสูตรที่ คำนวณนะครับ 2 8 6 งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับออก 391 นะครับ ก็เข้ากับสูตรที่คำนวณนะครับ 3 9 1 งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก 811 ก็เข้ากับสูตรที่คำนวณนะครับ 8 1 1 นะครับ งวดนี้นะครับก็ออกเปิ้ล นะครับ งวดถัดมานะครับงวดที่4ผลรางวัลนะครับออก997นะครับ ก็เข้ากับสูตรที่คำนวณนะครับ997นะครับ ก็ออกเบิ้ลนะครับหน้านะครับ งวดถัดมานะครับเป็นงวดที่5ผลรางวัลนะครับออก083นะครับ ก็เข้ากับสูตรที่คำนวณนะครับ083นะครับ งวดถัดมานะครับเป็นงวดที่6ผลรางวัลนะครับออก893นะครับ ก็เข้ากับสูตรนะครับ8 9 3นะครับ งวดถัดมานะครับงวดที่7ผลรางวัลนะครับออก051เข้ากับ0นะครับ051งวดถัดมานะครับงวดที่8ผลรางวัลนะครับออก404ก็เข้ากับ0นะครับ404นะครับออกหามนะครับ งวดนี้ งวดถัดมานะครับเป็นงวดที่9ผลรางวัลนะครับออก661นะครับ ก็เข้ากับ0นะครับ661นะครับก็ออก เบิ้ลข้างหน้านะครับ งวดถัดมานะครับงวดที่10ผลรางวัลนะครับออก994นะครับ ก็เข้ากับ0นะครับ994ก็ ออกเบิ้ลหน้านะครับ งวดที่11นะครับ ผลรางวัลนะครับออก303นะครับก็ เข้ากับ0นะครับ303นะครับ งวดนี้นับก็ออกหาม เรามาดูงวดที่12กันนะครับว่า จะได้ผลคำนวณนะครับว่าเด่นตัวไหนนะครับ เราก็มาดูสูตรที่ ใช้คำนวณกันนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะใช้ หลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่1นะครับ2ครั้งนะครับ บวกหลัก10 3ตัวท้ายที่2นะครับ จากสูตรนะครับ7บวก6บวก6บวก8นะครับบวก8บวก5ผลคำนวณเท่ากับ40นะครับ เราใช้แค่หลักหน่วยคือเลข0เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 0บวกเพิ่มไป1 0บวก1ได้1นะครับเป็นตัวเด่นตัวที่2 1บวกเพิ่มไป3 1บวก3ได้4เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่3 4บวกเพิ่มไป2 4บวก2ได้6เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่4 6บวกเพิ่มไป2นะครับ6บวก2ได้8เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่5 8บวกเพิ่มไป1 8บวก1ได้9เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่6งวดถัดมานะครับผลรางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับออก9 9 4นะครับ ก็เข้ากับ สูตรนะครับที่คำนวณนะครับ9 9 4งวดนี้นะครับก็ออกเบิ้ล หน้านะครับ งวดถัดมานะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ24นะครับ เราใช้แค่หลักหน่วยคือเลข4เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 4บวกเพิ่มไป1 4บวก1ได้5เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่2 5บวกเพิ่มไป3 5บวก3ได้8นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่3 8บวกเพิ่มไป2 8บวก2ได้10ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข0มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่4 0บวกเพิ่มไป2 0บวก2ได้2นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่5 2บวกเพิ่มไป1 2บวก1ได้3นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่6งวดถัดมานะครับผลรางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับออก3 0 3นะครับ ก็เข้ากับสูตรที่คำนวณนะครับ3 0 3นะครับก็ งวดนี้ก็ออกหามนะครับ เรามาดูงวด ล่าสุดกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบการคิดคำนวณนะครับก็ สามารถคิดคำนวณไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ผมก็จะทวนสูตรที่ใช้คำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่1 2ครั้ง บวกหลัก10ท้ายที่2นะครับ จาก0นะครับ0บวก3นะครับบวก0บวก2บวก2บวก1ผลคำนวณนะครับเท่ากับ8นะครับ เราใช้หลักหน่วยคือ8นะครับ8ตัวเดียวนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่1 8บวกเพิ่มไป1 8บวก1ได้9นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่2 9บวกเพิ่มไป3 9บวก3ได้12นะครับ ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข2เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่3 2บวกเพิ่มไป2 2บวก2ได้4นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่4 4บวกเพิ่มไป2นะครับ4บวก2ได้6นะครับเป็นตัวเด่นตัวที่5 6บวกเพิ่มไป1 6บวก1ได้7นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่6จากผลคำนวณนะครับสูตรนี้นะครับก็จะเด่นอยู่ที่8 9 2 4 6 7นะครับ ผมก็จะนำมาเขียนไว้ ในตารางนะครับ8 9 2 4 6 7นะครับ ประจำงวดวันที่30ธันวาคมนะครับ2563นะครับ สูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรแรกนะครับที่นำเสนอนะครับใน งวดนี้นะครับก็เป็นสูตรใหม่นะครับก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับนำไปเปรียบเทียบนะครับกับ สูตรอีกหลายๆสูตรนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ นำเสนอไว้เพียง เท่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ